ค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วแล้วนะคะ กับช่องแก้วพารวย channel ค่ะ คำเตือนนะคะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะ เหมาะกับบุคคลอายุ 20 ขึ้นไปรับชม ไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภทนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ นอย เมื่อวานเป็นยังไง เงือบค่ะเงือบ เอา49เห็นบออันนี้บอมาเด้อ มาแต่7นะคะ ได้แต่สูตรเดียวนะทุกคน แต่วันนี้หนุ่มมาซ่อมให้ค่ะ ช่วงนี้หน่อยก็จะยากๆหน่อยนะทุกคน ไม่ค่ะ อันนี้ก็คือไม่มาเลยนะคะ นี่คือไม่มาเลย มาซ่อมมาซ่อม นอยพัฒนา พัฒนาได้อะไร อันนี้ไม่ได้ อันนี้ได้อันนี้นะคะ มาซ่อม มาซ่อม ดู120ค่ะนะ วะ ไม่ได้ก็คือไม่ได้ทุกคน มาซ่อมได้ ยังไงก็ซ่อมได้ ก็เป็นอย่างนี้ทุกวันทุกคน มาซ่อม ซ่อมมั่งไม่ซ่อมมั่ง ไป231 231นอยกาชาดนะคะ มี13ก็ต้องมี73อยู่แล้ว ไปตามใบเลยนะคะ 21 25 28 เน้นนะคะ นี่นอยกาชาดนะคะ ทุกคนดูให้ดีนะ ดูโพยให้ดีนะคะดูใบให้ดีนะ นอยสามัคคี ไป3215 3215 มี15ก็ต้องมี75ค่ะ แล้วก็มี13ก็ต้องมี73ทุกคน แค่นั้นเอง คู่หูดูโอ ไปตามใบเลยนะคะ ช่วงนี้นอยแบบยากมาก ไม่รู้เป็นอะไร เดี๋ยวคืนนี้จะมาแก้มือดาวให้นะคะ นอยสามัคคีค่ะ ไปพัฒนา โอ้ยลูกหมา ตกใจหมดเลย <laughs> โอ้ย ขออภัย โอ้เขาเหยียบอะไรแตก ตกใจเด้อ ว้าย ขอโทษ ขอโทษ 10 92 95 98 นี่คู่หูดูโอนะทุกคนติดไว้นะ นี่อย่าลืมนะ คู่หูดูโอติดไว้เลย จริงๆ นิดหน่อยก็ยังดีนะคะ ทุกคนเขาชอบมานะ บอกไว้เลย อ่ะ ครบนะคะ อะไรที่พังๆไว้ก็มาซ่อมให้นะสำหรับนอยกาชาดนอยพัฒนาแล้วก็นอยสามัคคีนะคะ ประมาณนี้นะคะ ชอบตามไม่ชอบผ่านให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะเฮงๆปังๆค่ะ